ครับท่านผู้ชม คลิปนี้เราจะมาพูดถึงเรื่อง ปิดตารวยทางเดียว เรียกว่าปิดตา168รวยทางเดียวของหลวงปู่เคน วัดป่าเทพนิมิตรตำบลนิคมน้ำอูนอำเภอนิคมน้ำอูนจังหวัดสกลนครนะครับ ก็คือทำไมถึงสร้างพระ ปิดตานะครับ ก็คือการที่สร้างพระปิดตาเนี่ยคือในปัจจุบันเนี่ยคือได้ไป ก่อสร้างศาลาปฏิบัติธรรมนะครับอยู่ที่ วัดป่าเทพนิมิตรนะครับ ก็คือหลวงปู่เคนเนี่ยท่านเป็นพระอริยสงฆ์เจ้า เรียกว่าพระสุปฏิปันโนที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะครับ ท่านก็มีวิทยาอาคมมาตั้งแต่สมัยเป็นฆราวาสนะครับหลวงปู่เคนเนี่ยท่านบวช สองครั้งนะครับบวชในมหานิกายครั้งหนึ่งนะครับภายหลังท่านก็ เรียกว่าญัตติใหม่ มาบวชเป็นธรรมยุตนะครับ หลวงปู่เคนท่านเกิดพ.ศ. 2488 นะครับเขาเรียกว่า ปีวอกปลายปีหรือ ถ้าเข้าในปัจจุบันก็คือเรียกว่าปีละกานะครับแต่ถ้าโบราณเนี่ยเขายังถือว่าเป็นปีวอกปลายปีนะครับนี่คือหลวงปู่เคนโดยคร่าวๆหลวงปู่เคนท่าน เกิดในจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับท่านมีจิตมุ่งมั่นนะครับอยากจะออกบวชนะครับสมัยก่อนคือท่านก็จะมีฐานะ เป็นชาวบ้านทั่วๆไปนะครับทำไร่ทำนานะครับโดยที่ท่านก็เคยจะออกบวชพอออกบวชก็ยังติดภาระคือท่านมีครอบครัวแล้ว แต่หลังมาก็คือปรารถนาอยากบวชเพราะว่าโยมพ่อท่านจริงๆเนี่ย บวช จนนิพพานนะครับมีความเชื่อกันอย่างนั้นนะครับท่านก็ได้รับธรรมจากพ่อท่าน คือหลวงปู่คำดีนะครับท่านก็รับธรรมจากพ่อท่านก็เลยมีจิตมุ่งมั่นอยากจะออกบวชตอนนั้นก็คือสถานะครอบครัวก็ยังลำบากอยู่นะครับก็เลย บวชไปนานไม่ได้ ท่านก็เลยต้องลาสิกขา นะครับก็เมื่อลาสิกขาก็มีความ มุ่งมา่ปรารถนานะครับ ชาตินี้อยากจะเป็นชาติสุดท้าย ท่านก็เลยกลับมานะครับก็มา เขาเรียกว่าสร้างสถานะให้ครอบครัวเพื่อจะเมื่อไปแล้วด้านอยู่ข้างหลังจะไม่ลำบากนะครับก็ด้วยความที่ท่านได้สั่งสมบารมีมามาก ท่านก็สร้างสถานะครอบครัวนะครับจนมีเงินมีทองมีที่ทางมากมายและท่านก็ละสมบัติทั้งหมด ในวัดปฏิบัติของหลวงปู่เคนเนี่ยท่านไม่มีอะไรเลยในปัจจุบันเนี่ยคือท่านจะ บิณฑบาตเดินจงกรม แล้วก็แสดงธรรมนะครับเมื่อมีญาติโยมเข้าไปหาท่านก็แสดงธรรมธรรมของท่านนี่คือง่ายๆ ที่ว่าภาษาชาวบ้านฟังแล้วง่ายๆนะครับถ้าท่านมีโอกาสได้ไปกราบท่านถึงวัดเนี่ยลองไปสนทนาธรรมกับท่านดูนี่คือหลวงปู่เคนนะครับแต่ความมีเมตตาของท่านเนี่ยมันสูงนะครับสูงมากในความเมตตาของท่านเนี่ยท่านไม่เคยเลือกวัดปฏิบัติว่าลูกศิษย์คนนั้นจะรวยจะจนคือทุกคนมีค่าเสมอภาคเท่ากันหมดนี่คือหลวงปู่เคนโชติโกแห่งวัดป่าเทพนิมิตรนะครับ จริงๆแล้วท่านก็ ไม่อยากจะยุ่งทางโลกมากมายนะครับไม่อยากจะยุ่งทางโลกมากมายแต่ด้วยความที่ว่า จะสร้างวัดหรือว่าสร้างศาลาปฏิบัติธรรมให้สำเร็จก็เลยได้กราบอาราธนาท่านให้ขึ้นเป็น เขาเรียกว่าเป็นผู้นำสงฆ์ในปัจจุบันเนี่ยที่ผมเข้าไปตั้งแต่เดือนตุลาคมปี 60 นะครับมาจนถึงปัจจุบันนี้ก็เลยได้นิมนต์ท่านนะครับ ขึ้นพานครูได้ขึ้นพานครูนิมนต์ขอความเมตตาจากท่านเพราะวัดต้องมีผู้นำสงฆ์ ท่านก็เลยเมื่อท่านเห็นว่ามันเป็นสิ่งสำคัญมันเป็นสิ่งที่ว่าจะเกื้อกูลญาติโยมได้ท่านก็เลยรับปากตรงนี้นะครับพอรับปากตรงนี้ ผมก็เลยกราบอาราธนาท่านในช่วงปี 61 ตอนนั้นที่ทำเหรียญรุ่นแรกขึ้นมา เป็นประสบการณ์ครั้งแรกนะครับที่มาหลอมชนวนมวลสารและก็ตะกรุดครูบาอาจารย์ต่างๆไม่ว่าชนวนต่างๆ ทั้งยอดเกจิอาจารย์ในอดีตและปัจจุบันนะครับการทำเหรียญจากประสบการณ์ผมนี่ตั้งสมัยอยู่กับหลวงพ่อยิบมาเลย นะครับสร้างเหรียญทำเนื้อชนวนทำอะไรมาหลอม ไม่เคยเจอปรากฏการณ์อย่างนี้นะครับแล้วโรงงานนี้เขาก็ทำมา 40-50 ปีแล้วนะครับนี่ก็เป็นปรากฏการณ์ครั้งแรกที่ว่าหลอมเนื้อชนวนแล้ว เกิดปะทุ นะครับเกิดปะทุ เบ้าแตก
เพราะว่าผมทำมา 40-50 ปีเนี่ยก็คือ 30 ปีแล้วตั้งแต่สมัยรุ่นพ่อก็เพิ่งจะเกิดแค่กับผมเนี่ยคือครั้งแรก ก็ปกติจะไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอยู่แล้วครับ
ถือว่าเป็นเรื่องแปลกมากในครั้งนี้
ก็เป็นเรื่องที่แปลกมากครับ
ขออนุญาตครูบาอาจารย์อีกรอบหนึ่งจากการที่ได้หลอมชนวนไปแล้ว2 ครั้งเบ้าระเบิดทั้ง2 ครั้งเลยนะครับจะเกิดด้วยเหตุผลใดก็แล้วแต่นะครับโดยความเชื่อส่วนตัวคือเชื่อในเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงนะครับหลอม2 ครั้งไม่ละลายแต่เบ้าระเบิดนะครับเบ้าระเบิดทั้ง2 ครั้งนะครับจึงต้องมาขอขมาแล้วก็ทำพิธี บูชาครูบาอาจารย์ใหม่ก็การหลอมละลายก็ เรียบร้อยดีในคราวครั้งนี้นะครับก็จัดทำแค่500เหรียญนะครับเนื้อชนวนเพื่อเอาแจกกับผู้ที่ช่วยงานนะครับทำด้วยเจตนาอันบริสุทธิ์จริงๆที่กว่าจะหลอมได้รวมมาเป็นแท่ง ยังร้อนอยู่นะ เนื้อชนวน เพิ่งจะปั๊มเสร็จใหม่ๆหมาดๆเลย ปัจจุบันนี้ก็ถือว่าสาธุชนมากมายที่เข้าไปศรัทธาหลวงปู่นะครับบางท่านนี่อยู่ต่างจังหวัดไม่เคยเห็นหน้าหลวงปู่แต่ท่านไปเข้าฝันเยอะแยะมากมายนะครับในประสบการณ์ของหลวงปู่เคน นะครับถ้าเล่ากันแล้วคลิปต่อๆไปเนี่ยผมก็อาจจะเอาประสบการณ์พวกเนี้ยมาเผยแพร่ให้ท่านฟังนะครับ ท่านเคยเขียนเลขโยนให้ผม6ตัว ออกรางวัลที่1เป๊ะเลยนะครับซึ่งผมก็ไปมาเยอะแล้วคือท่านไม่ได้ให้หวยนะครับต้องบอกก่อนนะว่าคือท่านไม่ได้ให้นะท่านไม่ได้เป็นพระให้หวยนะครับคือเหมือนท่านจะอาจจะลองภูมิอะไรเราสักอย่างหนึ่งสมัยที่ได้รู้จักท่านตอน ปี62นะปี62ไปแล้วท่านเขียนให้ผมจำถ้าผมจำไม่ผิดนะท่านเขียนมา0 0 0 2 5 1 5นะหรือ2 2 0 5 1 5เนี่ยมันมีอยู่งวดหนึ่งที่มันออกตามนั้นเลยนะครับ นี่คือหลวงปู่เคนทีนี้การที่มาขออนุญาตท่านสร้างพระปิดตาเนี่ยคือ ตอนนี้คือเมื่อสร้างศาลาปฏิบัติธรรมแล้วเนี่ย ในศาลาปฏิบัติธรรมเนี่ยก็ได้คุยกันนะครับคุยกับหลวงปู่ว่าหลวงปู่ก็บอกว่าการสร้างถาวรวัตถุเนี่ย มากจนเกินไปเนี่ยมันก็ไปเปลืองเงินชาวบ้าน แต่ทีนี้ว่าเมื่อสร้างแล้วเนี่ยก็ให้มันใหญ่สักหลังหนึ่งคือศาลาปฏิบัติธรรมญาติโยมไปทำบุญนะครับไปฟังธรรมไปนั่งวิปัสสนาไปปฏิบัติธรรม ก็คือพระธรรมกิจของสงฆ์ก็คือใช้สถานที่แห่งเดียวเนี่ย นี่ในต่อไปก็ไม่แน่ก็สถานที่แห่งนี้ก็อาจจะเป็นการกำหนดเขตสีมาก็ได้เป็นอุโบสถไปก็ได้แต่เมื่อจะทำอย่างนี้ก็ต้องมีพระประธาน ในสถานที่แห่งนี้ ก็เลยคิดกันว่าจะสร้างเป็นพระพุทธชินราชหล่อหน้าตัก79นิ้วทีนี้หล่อหน้าตัก79นิ้วเนี่ยมันต้องใช้งบประมาณสูง ซึ่งก็ติดต่อกับช่างไว้ 1,100,000 บาทนะครับ 1,100,000 บาทก็เมื่อไม่มีทุนนะครับ วัดเองก็ไม่มีทุนแต่คือถ้าจะทำเนี่ยถ้าผมทำถึงหลวงปู่จะให้ทำในงานนี้ถ้าหากว่าผมไม่ทำหลวงปู่ก็จะให้ซื้อเอาทีนี้ผมก็มานั่งคิดแล้วการหล่อหลอมพระพุทธรูปสักองค์หนึ่งซึ่งเป็นพระพุทธชินราชเนี่ย ควรจะหล่อหลอมด้วยพลังศรัทธาของประชาชนด้วยถ้าไปซื้อเอาเนี่ยมันง่ายแต่ถ้าการไปเทหล่อที่วัดเนี่ยมันจะหล่อหลอมนะครับหล่อหลอมรวมพลังศรัทธากับประชาชน ตรงนี้แหละมันสำคัญมากก็เมื่อตรงนี้ขึ้นมาปั๊บเนี่ยการใช้งบประมาณก็สูงเพราะว่าต้องไปเทหล่อที่วัด ทีนี้เมื่อไปเทหล่อที่วัดปั๊บเนี่ยคือผมเป็นแม่งานนะครับผมเป็นแม่งาน ทุกคนก็รู้ผมไม่ใช่เศรษฐีร่ำรวยนะครับก็ส่วนหนึ่งก็ออกส่วนตัวนะครับก็ส่วนหนึ่งก็ต้องหาปัจจัยรวมทีนี้การที่จะเริ่มต้นก็เลยขอเมตตาจากหลวงปู่ทำปิดตาขึ้นมาหนึ่งรุ่นก็จะมีเนื้อเงินนะครับมีเนื้อเงิน จำนวน168องค์ แล้วก็เนื้อชินตะกัวเขาเรียกว่าชินนะครับการผสมเนี่ยเนื้อจะสวยมากอันเนี้ยแต่เราจะบอกส่วนผสมทั้งหมดไม่ได้นะครับเพราะว่าต้องการวันข้างหน้าเผื่อคนไปทำปลอมด้วย นะครับอันนี้จะสวยมากอีก 1,599 องค์นะครับแล้วสิ่งสำคัญเลย คนที่ได้บูชาเนี่ยนะครับคนที่ได้บูชาเนี่ยจะมีนวะอยู่อีก168องค์นะครับไอ้นวะ168องค์เนี่ยคือไม่ได้ เขาเรียกว่า ไม่ได้ให้จอง แต่เอาไว้เซอร์ไพรส์กับ คนที่ได้มาสักการะบูชา นะครับแล้วเดี๋ยวเคล็ดลับอันนี้ผมจะไปเปิดเผยที่หลังว่า ทำยังไงถึงได้เนื้อนวะนะครับอันนี้จะไปเปิดเผยที่หลังก็มันเหมือนกับเป็นกำลังใจก็เหมือนของแจกเนี่ยทีนี้จำนวนมันน้อย168องค์เนี่ยนวะจะแจกก็ไม่รู้จะแจกใครแต่เขาเรียกว่าให้มีเซอร์ไพรส์ตอนที่ได้บูชาพระไปแล้วก็แล้วกันนะครับตอนนั้นว่าจะใครจะได้อย่างไรนะครับนี่คือตรงนี้ ทีนี้ปัจจุบันเนี่ยวัดป่าเทพนิมิตเนี่ย เป็นวัดสมบูรณ์แล้วนะเป็นวัดสมบูรณ์แล้ว ได้ขึ้นชื่อวัดถูกต้องตามกฎหมายลงทะเบียนไว้ในกรมพระศาสนาในกรมศาสนาเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือเป็นวัดที่สมบูรณ์แล้วชื่อว่าวัดป่าเทพนิมิต เลขที่82หมู่ที่1ตำบลหินเหล็ก ตำบล นิคมน้ำอูนนะครับ บ้านห้วยเหล็กไฟบ้านห้วยเหล็กไฟตำบลนิคมน้ำอูนอำเภอนิคมน้ำอูนจังหวัดสกลนคร ซึ่งวัดป่าเทพนิมิตเนี่ยในอดีตเนี่ยคือหลวงปู่อุดมทิตปัญโยนะครับ ท่านมา เริ่มต้นจากการสร้างไว้นะครับท่านมาเริ่มต้นจากการสร้างไว้ ในประมาณสักปีพ.ศ.
2534 นะครับก็คือเป็นที่พักสงฆ์ท่านก็มาจำพรรษา อยู่หลายพรรษาแต่การก่อสร้างเป็น มีกุฏิสงฆ์แล้วอะไรแล้วมีพระมาอยู่แล้วการเดินเรื่องขอเป็นวัดมันก็ลำบากอยู่สมัยนั้นก็เลยเรื่อยๆมาจนมาสำเร็จตอนที่บารมีหลวงปู่เคนมาอยู่คือสำเร็จเป็นวัดแล้วหลวงปู่อุดมท่านก็ได้ฝากคุณครูท่านหนึ่งไว้คือครูชัยนรงค์บุญรักษา หลังจากที่คุณครูชัยนรงค์บุญรักษาปลดเกษียณแล้วท่านก็ได้มาเดินเรื่องต่อแล้วมาบวกพลังกับบารมีหลวงปู่เคน ก็ในปีนั้นปี 62 นะครับ 2562 ก็ได้เป็นวัดอันสมบูรณ์เลยซึ่งผมก็ได้เข้าไปช่วยตั้งแต่เริ่มต้นจากไม่มีอะไร เมื่อก่อนพูดถึงวัดป่าเทพนิมิตเนี่ยไม่มีใครรู้จัก ปัจจุบันเนี่ยมีผู้คนมากมายรู้จักแล้วก็จะมีญาติโยม ทั่วทุกมุมของประเทศไทยทั่วทุกทิศเริ่มเดินทางไปกราบท่านบางท่านก็เอารถเดินทางไปโดยส่วนตัวบางท่านก็นั่งเครื่องไปแล้วก็ต่อรถไปจากสกลนครไปนิคมน้ำอูนนะครับ ก็ ผมก็ในคลิปนี้ก็คือผมก็เลยเข้ามาเพื่อจะเผยแพร่ในบารมี ของหลวงปู่เคนโชติโกนะครับท่านลองไปศึกษาดูนะครับไปศึกษาดู จะมี Facebook นะครับกลุ่ม Facebook ชมรมหลวงปู่เคนโชติโกวัดป่าเทพนิมิตรนะครับใน Facebook
แล้วก็ติดตาม เพจส่วนตัวผมก็ชื่อปิยพัฒน์อ่ำสำอางนะครับโดยทั่วไปคนก็จะเรียกอาจารย์พัดเมืองเพชรนะครับ ก็ลองเข้าไปติดตามดูนะครับ แล้วยังไงก็ ฝากกดติดตามและฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ